หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรู้
สวัสดีครับวันนี้แอนมาจัดดอกไม้ที่ วัด ตึ้งวัดอะไรอ่ะ <laughs> มาจัดดอกไม้ที่วัดตะโกนะครับหลวงพ่อรวยก็ไปชมบรรยากาศในงานได้เลยนะครับไปบ๊ายบาย
นับวันยิ่งจนแทน
สวัสดีจ้าวันนี้แอนมาจัดดอกไม้ที่วัด ยังก่อน
วัดตะโก
วัดตะโกหลวงพ่อรวย
มาทัดดอกไปกับว่าหูจักบัดเอากูงงหลาย
วัดหลวงพ่อรวยจ้ะมาจัดดอกไม้วันนี้มีกฐินพระราชทาน นี่ค่ะแท้แดนเอาขึ้นมืดแท้ โดนอ่ำจีขึ้นมืดแท้
ใช่จะโดดอ่ำไง
จัดดอกไม้ทำบุญจ้าเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จัดอะไรบ้างจ้าวันนี้ทำเยอะอยู่อันนี้ก็ เสร็จแล้วจ้า คุณเออันนี้ทำอะไรคะ
ทานค่ะ
อ๋อเสียงเป็นไรอ่ะ
พูดเพราะๆนะ ต่อไปเขาดัง
อะไรนะแม่ ดังก็ยิงเนาะ สวัสดี กินอะไรคะ
เสียงเป็นอะไรคะ
กินอะไรคะ
เป็นคนสวยค่ะ
อ๋อ
พุทธชิตา จัสสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AnnAnnAnnChannel ด้วยนะ